วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายศรัณยูมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และคณะ ลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้า งานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชะเอม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายสมคิดสิริลูก หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การบรรยายสรุปรายละเอียดการดำเนินโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชะเอม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ และมีพื้นที่อ่างเก็บน้ำบางส่วน อยู่ในเขตจังหวัดลพบุรี แผนการก่อสร้าง สี่ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถเก็บกักน้ำได้ สี่จุดสี่ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อเป็นแหล่งน้ำในการอุปโภค บริโภค และพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่รับประโยชน์จำนวน สี่พัน ไร่ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายอิทธิพลสิริลัทยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมด้วยนายเศรษฐกิจกระจ่างวง เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม โครงการรณรงค์หยุดเผาในเขตปฏิรูปที่ดิน หยุดเผาเอาบุญ และเปิดศูนย์รณรงค์หยุดเผาในเขตปฏิรูปที่ดิน ทั้งนี้ นายอิทธิพลสิริลัทยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มอบโฉนดที่ดินสปก.ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยนายทรงสิทธิ์สุขพานิช ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สาม นายพิรัชชัยพานทอง หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมโครงการในครั้งนี้ ณ บ้านด่านพัฒนา ตำบลเขาชนกัน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อรณรงค์การหยุดเผาพืชไร่พืชสวน และประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดิน